โอเคครับผมก็เพิ่งลงคลิปไปเกี่ยวกับวิสต้าแล้วก็ไดมอนด์โจนะผมนึกว่าจะมาเป็นตัว legend คู่เดือนหน้านั่นเองนะผมแต่ว่าไม่ใช่นะ มาเป็นตัว step ซะแล้วนะผม ถ้ามาเป็นอย่างนี้เนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันนะผมที่ชุดที่สามเนี่ยจะมาเป็นไดมอนด์โจนั่นเองนะผมเพราะว่าไหนๆก็มาเป็นมารีนฟอร์ดแล้วนะผมก็มาให้ครบกันไปเลยนะฮะ โอเคครับตอนนี้ผมมีแปดร้อยสามสิบเพชรนั่นเองผมก็จะสุ่มให้หมดเลยนะผมจะรู้เหมือนกันว่าจะจะได้กี่กี่เวลนะผมจะได้สักเวลร้อยไหมนะผมโอเคมาดูกันเลยครับผม ก็ step แรกก็ไม่มีปัญหาอะไรน่าจะไม่ได้อะไรนะ ก็อย่างน้อยมันก็การันตี step ห้าธรรมดานะผมไอตัว step พวกนี้เนี่ย ก็หลายๆคนจะที่จะสุ่มเนี่ยก็อย่าเพิ่งสุ่มนะผมแต่อย่ายั้งใจไว้ก่อนนะผมเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูก่อนนะฮะมันมาเป็นตัว step นะผมอย่าอย่าสุ่มเลยนะเดี๋ยวมันก็มีอีกนะผมมาให้สุ่มอีกนั่นเองนะผม ยังไงก็เก็บเพชรไว้รอสุ่มตู้ legend ยังคุ้มกว่าอีกนะผมรอสุ่มตู้พวก อี เอ็กซ์ อะไรพวกนี้ดีกว่านะผมใจเย็นไว้นะฮะ โอเคครับสายวิ่งเลยอืมไม่ใช่ออกมาเป็นโคบี้นึกว่าจะมาเลยหรือเปล่านะผมไม่ใช่นะฮะ โอเคสายวิ่งอีกแล้วเป็นอืมมาแล้วผมตัวแรกผมวิสต้านะฮะก็มันมันดูตัวใหญ่ๆหรือเปล่าของวิสต้า <laughs> มาเป็นสายวิ่งนะฮะก็ตอนแรกเดาว่าน่าจะมาเป็นสายหมัดนะผมแต่ก็ <laughs> โอเคสายวิ่งก็โอเคครับผมก็ skill ก็ค่อนข้างน่าสนใจอยู่นะวิต้าเนี่ย แต่ว่าน่าจะโดนโรเจอร์ป่าทีเดียวหายเหมือนกันนะผมก็ <laughs> ดีแล้วผมที่ไม่สุ่มนะฮะ โอเคนี่ก็ธงทองมาครับเป็นเป็นยังไงได้ไหมครับ วิสต้าครับผม มาหน่อยครับผมมาหน่อยมาหน่อย สายหมัดนะผมไม่ใช่ฮะ เป็นหืม อยากได้เวลสักแปดสิบเก้าสิบเหมือนกันนะวิสต้าเนี่ย ก็จะเอาไปเล่นนะฮะเอ้ยได้แล้วผมตัวที่สองนะผมตอนนี้เวลเจ็ดสิบแล้วหรือเปล่านะน่าจะเจ็ดสิบแล้วนะฮะ โอเคอันนี้รอบที่หนึ่งเองนะเนี่ยได้มาสองตัวแล้วอันนี้ต่อไปเป็น step ที่สี่นะครับผม โอเคเหมือนจะการันตีสี่ดาวหนึ่งตัวนะฮะแล้วก็ step ห้าก็จะการันตีวิสต้าแล้วอันนี้เราเอ่อได้เวลแปดสิบแน่ๆแล้วนะครับผม โอเคใช้ได้ใช้ได้ถือว่า <laughs> เริ่มต้นได้ดีที่ผมเกี่ยวกับรอบแรกนะฮะ โอเค โอ้โห <laughs> มาเป็นตัวอะไรเนี่ยโอเค กดต่อผมเหลืออีกหกร้อยหกสิบกว่าเพชรนะผมเหลือเหลือเหลือเฟือแล้วผม เอาให้แบบเวลร้อยเวลเก้าสิบเวล เวลอะไรก็ได้ผมเอาแบบเต็มที่ไปเลยนะฮะ โอเคเหมือนจะอันนี้การันตีอยู่แล้วนะก็เลย skip skip ไปนะผม อ่าเรียบร้อยผมเท่าไหร่แล้วแปดสิบแล้วนะผม ได้มาสามตัวแล้วหรือเปล่าน่าจะใช่นะโอเคแปดสิบแล้วนะ ก็เหลืออีกสี่ตัวนะผมก็น่าจะเวลร้อยนะผมก็ไม่ใช่ปัญหานะเพราะว่ายังเหลืออ่าอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็ ที่แน่ๆน่าจะได้มาสักตัวหนึ่งแล้วนะผม แล้วก็ถ้าเพชรเหลือเนี่ยก็ไปสุ่มแบบปกติต่อนะผมว่าเออให้มันเวลร้อยไปเลยก็ได้นะ เพราะว่าแปดร้อยเพชรก็อย่างที่บอกนะผมผมว่าเออแบบเออผมก็ต้องแบบเอา ไอ ดี นี้ไปรีวิวใช่ไหมนะฮะก็ <laughs> อันนี้เป็น Android ไงก็เลยแบบเออเดี๋ยวต้องไปรีวิวรีวิวใน iOS ไงฮะเดี๋ยวเพชรมันก็ต้องหายนะผมผมก็เออสุ่มให้หมดไปเลยนะฮะ ไม่ต้องเสียดายกันนะผมผมสุ่มให้หมดไปเลยเนี่ยคุ้มแล้วนะผม <laughs> ดีกว่าเพชรหายนะฮะ โอเค ไม่ได้อะไรเลยนะฮะต่อไป step ที่สามการันตีสี่ดาวหนึ่งตัวนะผมลุย เหลือห้าร้อยเพชรแล้วนะฮะโอเค มาครับ <laughs> ไม่มาครับผม <laughs> มาเป็นตัวอื่นแทนนะผม แหม โอเค เหลืออีกสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผม กดต่อไป step ที่สี่แล้วนะฮะ มามาอีกสักตัวหนึ่งก็ยังดีนะผม ส่วน step ห้าเนี่ยมันการันตีอยู่แล้วหนึ่งตัว แต่ว่า step สี่ขออีกสักตัวหนึ่งจะเป็นอะไรไปนะฮะ มาหน่อยมาหน่อยยังไง ยังไง เป็น เป็น <laughs> สายโล่ครับผม โอ้โห ไม่ใช่นะโอ้โหแล้วมาเป็น มาเป็นโซโล time skip ซะด้วยนะผม มันน่านัก โอเค ก็ step ห้าก็การันตีแน่ๆแล้วนะผม โอเคไม่เป็นไร จริงๆผมก็อยากเหลือเพชรไว้สุ่ม <laughs> Diamond โจ๊ดเหมือนกันนะผม แต่ว่าไม่เป็นไรผมมี ไอ ดี ดองเหลืออยู่อีกนิดนึงนะผม โอเคครับ ไอ ดี เอส เอ ที่ให้มาก็ยังเหลืออยู่นะ เอาไว้สุ่มตู้เดือนหน้านะฮะ โอเคครับ อ่า <laughs> มาไหม วิ่งมาแน่ เป็น เป็น โอ้โห โอโลบีครับผม โอเค โอเค เอ้ย โอ้โห มาจนได้โอ้มาแล้ว <laughs> นึกว่าจะไม่มาแล้วนะฮะ อุ้ย มาอีกตัวนึง โอ้โห อ๋อ มันการันอ๋อ อันนี้มัน step ที่ห้าแล้วนะผม มันการันตีแน่ๆหนึ่งตัวนะผม แล้วก็แถมมาอีกหนึ่งตัวนั่นเองนะผม อุ้ย โอ้โห เรียบร้อยแล้ว <laughs> ง่ายแล้ว โอเค เดี๋ยวผมไปสุ่มตู้ปกติดูเนี่ยผมว่าจะ <laughs> ออกไหมนะผม เหลืออีกแค่ไม่กี่ตัวจะเวลร้อยแล้วผม skip ไป มันก็ <laughs> ดูเงียบเกินนะหรือว่าผม skip เร็วไปหรือเปล่า โอเค เหลืออีกสามร้อยสี่สิบเก้าเพชรนะผม ไม่เป็นไร กดให้หมดไปเลยถึงมันจะไม่ออกก็ <laughs> กดให้หมดไปเลยครับ ไม่เป็นไร อือหือ <laughs> มันจะไม่ออกจริงเหรอ <laughs> ถามจริง ไปไปกดตู้สจินี่ยังมีมีโอกาสออกเยอะกว่ากันเนี่ย อันนี้คือตู้ step จริงๆหรือเปล่าผมออกยากเหลือเกินนะ ดูดิ อันนี้เหมือนจะแกล้งกันหรือเปล่าครับผมคือ <laughs> คือมันน่าเกลียดเกินอะดูดิโอ้โห ไปกดต่อครับไม่เป็นไรเอาให้หมดเอาให้หมดไปเลย มาครับผมเหลือแค่ไม่กี่ตัวจะเวลร้อยแล้วผม แต่มันไม่ให้เลยดิดูดิโอ้โหดู <laughs> อย่ามาหาสุ่มกันนะผมกดแค่ step ก็พอแล้วนะมันก็พอได้เยอะแล้วผมน่าจะเวลแปดสิบกันทุกคนเลยนะถ้ากดแค่ step อะแต่ว่าอย่ามากดอย่างนี้เลยนะผม เฮ้ย โอ้จะหมดอยู่แล้วนะผมเอาให้เวลร้อยดีกว่าผมขอเอกอีกแค่ไม่กี่ตัวได้ไหมอะ อันนี้ธงทองมีโอกาสลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย เป็นเป็นโอ้ยมาแล้วผมเรียบร้อย <laughs> โอเคโอเค ได้มาแล้วผมอีกตัวหนึ่งนะวิสต้านะผม เฮ้ยเวลร้อยได้ยังวะเนี่ยโอ้โหแต่แล้วก็ได้มาเยอะเลยนะผมอู้แล้วก็ได้ไปอีกตัวหนึ่งแล้วผมน่าจะเวลร้อยแล้วนะ <laughs> โอ้พอมาทีก็มาเยอะเลยนะผมโอเคเรียบร้อยครับผมวิสต้านะ ใจหายใจคว่ำหมดนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วนะ เรียบร้อยเวลร้อยผมเรียบร้อยแล้วนะผมสุดยอดนะผม โอ้ย นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วนะ ก็เดี๋ยวรอคลิปรีวิวเลยผมวิสต้าเวลร้อย โอ้โหเอาจนได้นะผมโอเค ก็ประมาณนี้ผมสำหรับวิสต้านะมันมาเป็นตัว step นะผมก็อย่า อย่าเพิ่งรีบสุ่มเลยนะผมก็เก็บเพชรไว้ก่อนนะยังมีโอกาสที่จะสุ่มได้อีกนะผมเพราะว่ามันมาเป็นตัวธรรมดาเฉยนะฮะเก็บเพชรไว้สุ่ม อี เอ็กซ์ ดีกว่านะผมแล้วแถมยังมี Diamond Joe จะมาอีกนะผมก็รอดู skill ตัวต่อไปก่อนนะผมโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ผมก็รอดูคลิปรีวิวได้เลยนะฮะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนผมใครมีความเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ